กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มาเลาะหาเห็ดพี่น้อง
สบายดีปะลุง
มากับแก้มบุ๋ม กิกกี้เนาะ มากันสามคนพี่น้องจ้า ได้เห็ดจักดอกเลยเลย หึ โอ้ หาก็ได้เห็ดเผิ้งนี่พี่น้อง สองสามดอกเนาะ เลาะไปเบิ่ง เฮาก็หาก็ได้เห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย น้อยหนึ่ง เลาะไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้หรือจั่งใดเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้า มาไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย อยู่แถวป่านี่แหละ ผู้หกกะหก สิไปทางใดดีบัดนี้ ออกมาพี่ เห็ดเผิ้งพี่น้อง นี่ๆ ว้าว มีแต่บ่งจับเพิ่น แต่บ่งเลีย ดอกกำลังจุ่มๆ เลย นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้ง เออ กิ๊กขี่รถไปไว้ เพราะว่าเฮามาไกล เฮาต้องขี่รถมาพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งดอกงามๆ เห็ดเผิ้งเขา แก้มบุ๋ม ฮะ ยัง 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 ฮะ มาตื่นเต้นแท้ ว้าย โอ้ย ลอยเหยียบมาแล้ว ลอยเอ้ย ตาย เหยียบมาแล้ว เอามีดมา
เห็ดเผิ้งใส่กะต่านี่
เห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย ผู้เป็นไข่เป็นไข่อยู่
ใส่กะต่า
น้อง โอ้ กิ๊กกี้ ไปปืด ไปปืดออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆ โอ้ย ลอย
ย่างมาแล้วเห็น
หมู่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย หมู่บักใหญ่ กิ๊กกี้เหยียบหมุนไปแล้ว ผู้ ทั้งหน้าป้า พี่น้อง ป้า กิ๊กกี้จะมาเอิ้นกะกะ โอ้ย ตั้งสงบสงบผู้พี่น้อง เต็มไปเบิดผู้ ป้า เท่าใดดอก สมามานแท้พี่น้องเอ้ย หลับสาบอยู่ผู้ ป้า หลับสาบอยู่พี่น้อง น้องเด้อสะลอย เฮาสินับเบิ่งว่าได้จักไข่เนาะ หาก็ได้สามตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ สามดอก
โอ้
ป้า ทางนี้พี่น้อง น้องที่เหยียบแตกแตนเบิดอีเลยเอ้ย บ่จักบ่เห็นหน้าเห็นหลัง นี่ดอกน้อยหา
เฮากะค่าแต่เลี้ยวเบิ่งตัวใหญ่ ปะลุง ตัวน้อยก็บ่สนเลย เหยียบเลย โอ้
ตัวนี้พี่น้อง
ปะลุง จุบุจุบุอยู่ อุ้ยหมูใหญ่อะลี
ให้กิกกี้ถือมีดกิกกี้บัดไปปาไว้อยู่โหลดซะพี่น้องเลย ถ้าแม่นเอามีดจี้เอาให้ง่ายกว่า
นี่ปะลุง
คนบ่เห็นเด้อพี่น้องเลย
อุ้ย
ไข่เห็ดละงูพี่น้อง ป้าพี่น้อง
นี่ปะลุง
เห็ดลาบซาบอยู่พี่น้อง เห็ดลาบซาบอยู่ลอยมาแต่ทางใดลอยเอ้ย
เอิ้นกะกะอยู่เว้ย
<laughs>
บ่ได้ยินหมอนี่ เอิ้นว้ายโธ่
อันนี้ทางนี้ น้อง
ลุง
เห็ดสาบลาบจัง ดอกมันใหญ่เลย
โอ้ยมันแดงมันแดง
โอ้โธ่
ข้างฟังพูดมานี่
แม่นเราไปข้างนี้ ไทย
ปะลุง
เก็บอีกแล้วจ้าพี่น้อง มันมานโอ้ยกิกกี้นี่ตาดีขนาดเลย ขนาดว่าเป็นซูเปอร์ขับรถได้นี่พี่น้องเลย <laughs> ซูเปอร์ขับรถหักเห็นเฮ็ดก่อนหมู่นี่นี่ดอกนะ เท่าใดดอกเลยพี่น้องเอ้ยเป็น10ปลายดอกเลยป้า
นี่ปะลุง
ไปดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อเก็บเฮ็ดมันกี้นี่มันเลยพี่น้องเอ้ยม่วนนี่จะเห็นแบบนี้แล้วพี่น้องจะเห็นแบบนี้นะจะเก็บเอาคักๆเนาะอันนั้นได้หลายเติบนะ พอแกงพี่น้องเอ้ย ดูหมูเดียวพอแกงเลย
อุ้ย เยอะ
เอาว่าสิมานอีกบ่ปะ
แก้มบุ้มกับกระต่ายน้อยปะลุง
แก้มบุ้มกับเฮ็ดมีดเสียแล้วปะลุงเอ้ย
มีดเสียบัดนี้
กิแก้มบุ้มได้เฮ็ดหยังพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งดอกหนึ่งบ่ลอย
สบายดีปะลุง
ไปย่างเลาะเบางนี้เราก็ต้องเกี่ยวลงตรงนี้ เลาะไป ลายตาแนมเบิ่งดู เขาเจ้าเยื่องพี่น้องเอ้ย เยื่องคือพอเอาเนยมาเยื่องอะไรเนาะ เจ้าก็เยื่องขาย เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ความสุขอีกอย่างก็คือเลาะ ได้เลาะหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เลาะหาเห็ดยามเห็นนะก็ ดีใจตื่นเต้น ม่วนพี่น้องเอ้ย ยามเห็นแล้วก็เก็บม่วนเนาะ เลาะไปคือสิเห็นเรื่อยนี่แหละพี่น้อง <laughs> เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ยฮะกำลังเป็นไข่ลายเนาะ โอ้เห็ดผึ่งขาว ดอกงามๆนะเอาใส่ ยังพ้นก็อู้อู้อยู่พี่น้องเอ้ย พ้นลมก็สิมาเลย คืมคืมพี่น้อง เสียงพ้นอู้อู้มาแล้วมาในร้อยมาแม่ แก้มบุ้มเอ้ย นายเฮ็ดละงูกนะกิ๊กกี้ นี่นี่นี่เฮ็ดละงูก เปิดมึงดูหาบักหมูมันดู หายแก้มบุ้มมาเก็บนี่เบิ่งเบิ่ง โอ้เอามีดจิ้มมีดจิ้มโอ้ยดอกงามงามพี่น้องเอ้ย ปาดกันอันมันออก ปาดออกเก็บเอาบัดนี้ ใส่หมูมันเขี่ยมึงดู เขี่ยหาหมูมันก่อน โอ้แก้มบุ๋มได้เก็บเห็ดแล้วแก้มบุ๋ม ผลกสิมาพี่น้องเอ้ยมาหามื้อนี่กะ อัน สภาพบรรยากาศกะบ่ อำนวยปานใดเนาะพี่น้องเนาะยันลมแห่มาแห้งพี่น้องเอ้ย ก็สิได้พาลานเมื่ออะไรเลยพี่น้อง ยันลมมาแห้งเฮาก็ แห่งเป็นคนตกใจแห่งเป็นคนย่านอยู่ว่าเรื่องพ้นเรื่องลมนี่พี่น้องเอ้ย <coughs> หายังบ่คักปานใดเนาะ ยังบ่คักปานใดแล้วก็พ่อออกเขาเจ้าหาพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย บ้านเขาเจ้าหาขายเนาะแถวนี้เนาะ พบเขาเจ้าเขาเจ้าถามว่าได้บ่ซั่น ตกใจพี่น้องเอ้ยค่ะแต่ งงงงาบกับลานอยู่แถวป่าเนี่ย <laughs> พ้นลงมิดแล้ว บ้าแต่ว่าเฮาสิเปียกไปจังนั้นเลยเนาะ หรือจังได้เฮากับผ้าเอาพี่น้องเอ้ยกล่องสั่นจังได้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> หาเห็ดกับบ่ทั่วซ้ำพี่น้องเอ้ยผ้าเอาน้ำลมน้ำพ้นหยาน พาลานอยู่แถวป่าเนี่ย <coughs> หาเห็ดกับยังบ่คักซ้ำ แต่ก็ห้อยคนหาแตกแตนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าหาแต่ดึกแต่เช้าเนาะเฮา บ้านไกลบัด กินข้าวกินน้ำเลยจังไดมาหาคือว่าแหละ โหเสียงอูอูมาแล้วไปสนอยู่ใส่ลอยป่ะนี่แข่งมาเลยเนาะ เปียกพ้นมาเลยไปย่างย่าง ใส่รถเฮาอยู่ใส่ไปเตรียมรถเฮา
ขยันผ้าเตะผ้าห้อง
ยันผ้าแตกผ้าห้องปิดโทรศัพท์เด้อจังหน่อยเช้าก็สิปิดคือกัน
แต่ผ้าห้องอันตรายไปเลย
อันตรายแล้วเมื่อคืนนี่ก็ ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องตกอยู่เบิดคืนสอดแจ้งพี่น้องเอ้ย แรกๆว่าสิปลุกน้องกิกกี้มาแต่ตี 4หาเห็ด เห็นฝนตกก็คิดว่าทางคือสิเปื้อนก็เลย รอสวยๆจังได้มาเนาะ ฝนมาแล้ว พี่น้องไว้คลิปก็ฮอดสิบ่จบซ้ำ มีแต่ย่างอย่างเดียวพี่น้องฮอดบ่ได้หา ขอโทษขออภัยหลายๆโอ้ย เฮ็ดก็ได้พอแกงเนาะ สำนี้เลยพี่น้องน้ำแกมบุมกันเล็กๆน้อยๆเนาะ <laughs> ไปย่างย่าง หาหอดบ่ถั่วซ้ำมาหอดป่าเฮ็ดปัดฝนตกห้ำ ฝนไหล อันนี้เป็นเทียงห่างเขาเจ้าเนี่ย เมื่อไรพี่น้องแล้วบ้าน ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนลงมิดแล้วตอนนี้ ฝนไม่ให้ความสะดวกเลย รถก็ยังอยู่ไกลบ้านนี้ เปียกออดยอด แก้มบุ๋ม จะไปเห็นไม่เห็นเสียจะใส่ ป้าหนาแก้มบุ๋มเบิ่งดู ยุงกัด <laughs> อย่าไปหลอกมันลิ้นเฮ็ดนะมันสิฮัก ฝนมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปนี่
ฝนตกเลยร้านแลนแซวๆเลย ก็สิได้พาพ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย เฮามาเนี่ยก็ ประมาณ จากหลักว่าเบิ่ง ประมาณ20ปลายหลักผู้ประจัก ปักไก่เตอพี่น้อง20ปลายกิโล หรือว่า30ผู้ประจัก ทางหน้าพอแก้มบุ๋มพี่แหละ ไปผูกกันหน้าพอแก้มบุ๋มแต่ว่าอันนี้คนละแยกกันเนาะ ไปเลย เขาก็สิได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเขาเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจ้า
สบายดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยสบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยปะลุง
ฝากเบิ่งฝากส้มพวกเฮานำเนาะ เดี๋ยวสิมาหาใหม่พี่น้องเอ้ยมือใหม่สิมาหาใหม่เนาะ
บ๊ายบาย
ไป เด็กเอามาแล้วกระตาสาวสิถือ
มันจะแจ้งกันงงตัวเอง